สวัสดีนักศึกษาใหม่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ทุกคนนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรอยฝนทวิชัย ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่บ้าน HUSO อันแสนอบอุ่นสำหรับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำคณะกรรมการบริหารคณะให้พวกเราได้รู้จักกัน ซึ่งโครงสร้างของผู้บริหารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประกอบไปด้วยคณบดี รองคณบดี ผู้ช่วยคณบดี และประธานสาขาวิชา เรามาทำความรู้จักกันนะคะ เริ่มจากคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชูวงศ์อุบาลี รองคณบดีฝ่ายวางแผนและประกันคุณภาพ อาจารย์ชัชวาลมากศิลป์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย อาจารย์เอื้อมพรรุ่งศิริ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ดรจุตินันท์ขวัญเนตร ผู้ช่วยคณบดีทั้ง สี่ ท่าน ประกอบไปด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันติทัศน์การเจริญ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย อาจารย์ธนวัฒน์กันภัย ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์ ดรสิตางเจริญวงศ์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ปลอยฝนทวิชัย ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และนอกจากนี้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ยังประกอบไปด้วยหลักสูตร สอง หลักสูตร คือ หลักสูตรปริญญาตรี และหลักสูตรปริญญาเอก ในส่วนของหลักสูตรปริญญาตรีประกอบไปด้วย แปด สาขาวิชา ดังนี้ หนึ่ง ประธานสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ว่าที่เรือโท เอกชัยกิจเกษาเจริญ สอง สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน อาจารย์เกียรติศักดิ์จิระพงศ์ สาม สาขาวิชารัฐศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวงธรรมสรณะ สี่ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ อาจารย์วินิชยาวงชัย ห้า สาขาวิชาภาษาไทย อาจารย์วุฒินันท์สุพร หก สาขาวิชาภาษาจีน อาจารย์ดรพัชรินทร์เจนจบธุรกิจ เจ็ด สาขาวิชาดนตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ วารินสุภาพร แปด สาขาวิชาทัศนศิลป์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ เบญจพร ประจง และหลักสูตรปริญญาเอก ประธานสาขาวิชา สหวิทยาการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน รองศาสตราจารย์ ดรชัยยนต์ประดิษฐ์ศิลป์ ซึ่งนักศึกษาสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ